กล่าวกันว่าที่นี่เป็นวัดมอญนะครับ วัดนี้ก็จะมีชื่อเดียวกับวัดตองปุที่อยุธยาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นวัดของมอญเช่นเดียวกัน เพราะมีประวัติว่าตอนที่ชาวมอญอพยพเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับ สมเด็จพระนารายณ์ก็โปรดให้ครัวมอญเหล่านี้นะครับ มาตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้ๆกับวัดตองปุครับ และเมื่อพระองค์ได้เสด็จขึ้นไปอยู่ที่ลพบุรี วัดตองปุก็ถูกสร้างขึ้นที่นี่ด้วย และก็ยังคงความเป็นชุมชนของชาวมอญที่ตามเสด็จไปยังลพบุรีด้วยเช่นเดียวกัน อาคารที่โดดเด่นของวัดตองปุนะครับ ก็จะเป็นศาลาการเปรียญหลังเก่าแห่งนี้ครับ เป็นศาลาการเปรียญที่ได้รับการบูรณะเอาไว้อย่างสมบูรณ์ ส่วนด้านในในเวลานี้นะครับ ก็จะมีการจัดนิทรรศการบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ในแง่มุมต่างๆในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ครับ
ที่จะมาดูอ่ะวัดตองปุก็คือเป็นวัดของชาวมอญ คือประวัติ ที่เขาจดมาในวัดเนี่ยก็คือมาปฏิปต่อกันจากหลายหลักฐาน แต่ว่าในความปฏิปต่อกันมันมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ชาวมอญในสมัยอยุธยาตอนปลาย คือเป็นกลุ่มพระสงฆ์ที่มีความสำคัญ ต่อราชสำนักเพราะว่าไปสวดปริต แล้วก็ไปพรมน้ำไปพรมน้ำมนต์ในพระราชวัง ขนบนี้ไม่รู้เกิดขึ้นเมื่อไหร่เดาว่าตั้งแต่ในสมัยพระนเรศที่กวาดต้อนชาวมอญมา แล้วก็ถูกสืบต่อมาถึงยุคนี้คือในสมัยพระนารายณ์ แล้วก็ปรากฏเป็นวัดตองปุ ซึ่งอาจจะ มีพระสงฆ์มอญ ที่ไปสวดปริต ในวังพระนารายณ์ก็เป็นไปได้ด้วย แต่ว่าหลักฐานที่มันปรากฏชัดจริงๆอ่ะเมื่อกี้ที่ถามแชมป์มันก็จะเป็นสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งเป็นต้นไป ที่ให้พระมอญจากวัดชนะสงคราม ไปสวดปริต ในทุกๆวันพระ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเด็นที่สองครับก็คือเป็นประเด็นของพระสงฆ์มอญในช่วงอยุธยาตอนปลายที่มีความสำคัญต่อราชสำนัก เป็นต้นแบบให้เราเข้าใจงานในสมัยอยุธยาตอนปลาย ทั้งในที่นี่แล้วก็ที่อยุธยา ปกติที่อยุธยามันโดนเผาไปก็นึกไม่ออกว่าสภาพตอนนั้นจะเป็นยังไง แต่ว่าพอมาดูที่นี่ก็จะเห็นตัวอย่าง แล้วก็ชวนให้คิดว่าเออทำไมพระนารายณ์ทรง พอพระทัยที่จะทำอาคารลักษณะนี้
ผ่านได้ผ่านได้ มีที่อยุธยาที่สามารถเปรียบเทียบได้ไหมครับ
ก็ ที่ตอนเมื่อกี้คุยกับคุณออสนะครับก็จะมีวัดโพร้างหรือว่าวัดศรีโพ ที่นั่นก็จะมีพระอุโบสถ กับพระวิหารที่ตั้งคู่กันซ้ายขวา แล้วก็มีอาคารที่เราเข้าใจว่าเป็นอาคารประเรียนอยู่ถัดออกไปทางด้านหลังหรือว่าทางด้านข้าง คืออาคารที่ เป็นอาคารประเรียนเนี่ยถือเป็นฟังก์ชันที่เกิดใหม่ในสมัยอยุธยาตอนปลายเพราะพระสงฆ์เนี่ยบวชกันเยอะ แล้วก็เรากลายเป็นศูนย์กลางของพุทธเถรวาท มีพระธรรมวินัยที่แม่นยำแล้วก็มีการสอบประเรียนมีการเรียนคำว่าประเรียนมาจากคำว่าเรียน ก็เรียนพระธรรมวินัยนั่นแหละแล้วก็มีการสอบวัดระดับ เอ่อเป็น หัวใจของการที่พระสงฆ์ลังกาเขามาเห็นเราแล้วเขาชื่นชมว่าเราเป็นศูนย์กลางพุทธเถรวาทแล้วก็ขอพระสงฆ์เราไปบวชต่อกลายเป็นสยามวงศ์นะครับคราวนี้ ศาลาการประเรียนเนี่ยเป็นไปได้ว่าเกิดขึ้น ในช่วงอยุธยาตอนปลายอย่างน้อยก็พระนารายณ์ที่นี่เป็นหลักฐาน ที่นี่เป็นหลักฐานการเรียนการสอนให้กับพระสงฆ์ เป็นความก้าวหน้าของพุทธเถรวาท
ครับ คราวนี้ผมก็มาอยู่ที่
จิบไวน์ไหมคะ
บ้านวิชเยนทร์ครับ บ้านหลวงรับราชทูตนะครับ แล้วก็ มีส่วนที่ถูกระบุเอาไว้ว่าเป็นบ้านของฟอลคอนนะครับ หรือพญาวิชเยนทร์ อัครมหาเสนาบดีฝรั่ง ในในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ครับ ครับ และแน่นอนครับมาถึง บ้านวิชเยนทร์ในวันนี้นะครับ ก็ มีคนที่ พาเรามานะครับ นั่นก็เป็น แฟนพันธุ์แท้ของออกยาวิชเยนทร์ครับ คุณพานีหลุยเจริญนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านกันค่ะ
คือ ครับ เขาเป็นคนที่ค้นคว้าเรื่องราวของฟอลคอน ได้อย่างค่อนข้างละเอียดลึกซึ้งเลยทีเดียวครับ ทีนี้ จุดที่เรามาดูตรงนี้คืออะไรครับ
คือบ้านหลวงรับราชทูตค่ะ เป็นบ้านทรงลักษณะเปอร์เซีย ศิลปะเปอร์เซียค่ะ แล้วก็ ผู้ที่ครอบครองบ้านหลังนี้หลังแรกน่าจะเป็นบุคคลสำคัญของทางคณะทูตอิหร่านและเปอร์เซียค่ะ ก่อนจะเปลี่ยนมือมาเป็นมือของออกยาวิชเยนหลังจากที่ ผู้นำท่านนี้คืออากอฮมัดเสียชีวิตค่ะ วิชเยนก็ได้รับตำแหน่งและเข้ามาอยู่ที่นี่แทนค่ะ
อืม ครับผมครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ
ได้ครับ การที่เรามาบ้านวิชเยนทร์ในวันนี้นะครับ เราก็จะมาสำรวจจุดที่มีการขุดพบใหม่นะครับ นั่นก็คือตรงบริเวณโบราณสถานในพื้นที่บ้านวิชเยนทร์ทางด้านทิศตะวันตกครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีการขุดพบห้องที่อยู่ใต้ดิน ซึ่งห้องใต้ดินนี้นะครับมีการขุดแต่งพื้นที่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักศิลปากรที่ สี่ จังหวัดลพบุรีครับ หลักฐานที่พบนะครับก็ทำให้มีการสันนิษฐานว่าอาคารนี้เป็นโรงเก็บสินค้าหรือคลังสินค้า แต่จากการศึกษาและการสำรวจของคุณพานีหลุยเจริญ เธอกลับมีมุมมองที่แตกต่างออกไปจากการสำรวจของสำนักศิลปากรครับ
อันนี้เป็นทางลงห้องใต้ดินค่ะ
อันนี้ อ๋อ นี่ทางลงห้องใต้ดิน อ๋อ ก็คือที่ที่บอกว่าก่อนหน้านี้ มันเป็นหน้าดินแบบที่มันกลบเอาไว้
ธรรมดาเลย
นะครับ มองไม่เห็นข้างล่างเลยจนกระทั่ง เมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะ
เมื่อปลายปีที่แล้วมีการขุดสำรวจขุดตามแนวโบราณสถานค่ะ
ครับ
ก็ขุดยิ่งขุดยิ่งลึกยิ่งเจอเศษถ้วยเศษชามเต็มไปหมดเลย
อ๋อ อยู่ในนี้เลยนะฮะครับ
ห้อง
เดี๋ยว จะลองลงไปดูด้านล่าง ของห้องครัวนี้นะครับ ค่อนข้างลึกเลยทีเดียวฮะ เวลาลงไปเนี่ยก็เขาบอกให้นั่งนะครับ ต้องนั่งลงไป แล้วก็ เนี่ยครับ โอ้โห ก็ค่อนข้างลึกเลยทีเดียวฮะ โอ้นี่เขาเขา ปูอิฐเป็น ก้างปลาด้วยคล้ายๆแบบเป็น
ใช่ค่ะ
คล้ายๆปูอิฐไอ้ถนนทางเดินท่าน้ำลงท่าน้ำที่ที่วัดตะเวนนะฮะ เนี่ยครับ ก็จะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย ไขว้กันไปไขว้กันมานะครับ
แล้วก็จะมีหน้าต่างที่จะอยู่ในระดับสายตาเราพอดี
หมายถึงหมายถึงอันนี้แหละฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ เรารู้ได้ยังไงว่าตรงนี้เป็นโรงครัวฮะ
มีถ้วยชามเต็มไปหมดเลยค่ะ
ถ้วยชามเต็มไปหมดเลย
ใช่ แล้วก็ลักษณะข้างๆเป็น ที่วางเตาร้อนเตาเย็น เป็นครัวร้อนครัวเย็นค่ะ
ครัวร้อนครัวเย็นที่ว่าเป็นเตานี่ลักษณะเป็นยังไงครับ
เป็นช่องๆ แล้วก็มีเตาเป็นแบบเหมือนเป็นเตาอั้งโล่ทั่วไปอะค่ะ
อ๋อฮะช่องช่องยังไงครับผมพอดี
เดี๋ยวต้องขึ้นมาเพราะมันอยู่ข้างบนค่ะ
มองไม่ออก อ๋ออยู่ข้างบนนะฮะอ่ยู่ข้างบน
ใช
อ๋อแสดงว่าตรงนี้นี่คือเป็นเป็นที่เก็บ
เก็บของด้วยตรงเลยค่ะ
เก็บของโดยตรงนะฮะ
ตามลักษณะของชาวต่างชาติที่เก็บของไว้ใต้ดิน เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีตู้เย็น
ครับ
ก็จะเก็บการถนอมชีสถนอม ถนอมเนย แป้งอะไรไว้ในนี้ค่ะ เพราะว่ามีหน้าต่างระบายลมได้
อืมโอเคครับโอเคเอาละ ก็ จะลอง
ลึกเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับค่อนข้างลึก
พี่ออสสูงมากเลยพี่อาชีสูงไหม
มันคือตัวขั้นบันไดเนี่ยคือเป็นของเดิมเลย
ใช่ค่ะ
ที่มันถูกซ่อนอยู่ใต้ดินมานาน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับโอเคครับ
การวางอิฐก้างปลาแบบนี้เขาหมายถึงว่าการปูพื้น
อือฮึ
รวมไปถึงการวางของหนักค่ะ
ทางเข้าคือตรงไหนฮะ
ตรงทางตรงนั้นคือทางเข้า ตรงนี้คือทางเข้าค่ะ แล้วก็มีสองฟากข้างที่เป็นเหมือนวางเตา
อืม
เคยดูในหนังจีนไหมคะ ที่เขามีเตาแบบว่า
อืมอืมอืมครับ
ประกอบอย่างนั้นนะคะ
เตาอั้งโล่อะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็วางเตาแล้วก็ทำเป็นครัวร้อนครัวเย็น
อ๋ออย่างนี้นะฮะ ก็คือ
เพราะว่ามันเป็นอารย
ตรงที่เป็นอิฐตรงเนี้ยน่าจะเป็นที่วางเตา
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม ก็ ก็แสดงว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นห้องอีกห้องหนึ่ง
ใช่ค่ะเป็นห้องอีกห้องนึงที่ open air พอสมควรเพราะว่า เวลาเราทำครัวค่ะที่นี่ร้อน
ครับ
เราเข้ามาตรงนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบเตา
ครับ
ส่วนประกอบครัว ครัวร้อนครัวเย็น เป็นการแยกส่วนของการทำอาหารแบบต่างต่างประเทศ
อืม อ๋อ ครับผมครับ ก็คือตรงนี้เป็นครัวนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ถัดไปที่ ผมลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ เป็นห้องใต้ดินที่เอาไว้เก็บพวกวัตถุดิบต่างๆ เก็บ อุปกรณ์โรงครัวนะฮะ เพราะว่ามีรายงานว่าตอนขุด เอ่อ ตอนเปิดหน้าดินขึ้นมาเนี่ย ก็จะเจอพวก เศษถ้วย เศษชามอะไรกระจัดกระจายอยู่ข้างล่างนี้เต็มไปหมดเลย นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นครัว
แล้วก็จุดที่ทำให้เราได้คำตอบชัดเจนว่าเป็นเตาอบหรือเป็นห้องน้ำค่ะ
ครับ
จากการขุดใหม่เหมือนกันค่ะ
ก็คือห้องนั้นเลยนะฮะ
ฮามันห้องอาบน้ำแบบมุสลิมค่ะมี
อะไรนะครับ อีกทีนะฮะ
ฮามัน
ฮามัน
ห้องอาบน้ำแบบมุสลิมค่ะ
อ๋อ มันจะคล้ายๆแบบพวก Turkish Bath อะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ถูกต้องค่ะ Turkish bath คือฮามันค่ะ
อืม อืมอืมอืมโอ้โห
นี่ค่ะ เป็นซาวน่า
โอ้ อันนี้นี่ก็คือเขาขุดขึ้นมาใหม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเขาขุดสำรวจเห็นได้เห็นว่ามีบ่อน้ำแล้วก็
ขุดพบใหม่เหมือนกัน โอ้มีท่อด้วย มีท่อที่มันตั้งขึ้นน่ะ
มีท่อใส่ความร้อนด้วยค่ะ
ท่อใส่ความร้อนนะฮะ
แล้วก็มีปล่องควันข้างหลังด้วยประเด็นคือมีมดด้วยตอนนี้
นะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง เข้าไปนะครับ โอ้ อันนี้คือเป็นอะไรครับ เป็น เป็น เป็นบ่อ
เป็นซาวเป็นบ่อน้ำร้อนเป็นซาวน่า
เป็นบ่อน้ำร้อน
ข้างบนมีเขม่าวควันเห็นไหมที่เขาบอกว่าตอนแรกเขาสันนิษฐานว่าเป็นเตาอบเพราะเขม่าวควัน
บ่อซาวน่า
แต่ในความเป็นจริงแล้ว
อ๋อ
มันเป็นซาวน่ามันก็มีคควันได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าดูจากที่กำแพงฝั่งซ้ายมือจะมีท่อนำเข้า เข้าเข้าความร้อนและท่อนำระบายความร้อนค่ะ
ท่อระบายความร้อนคืออันไหนครับ
ท่อระบายความร้อนจะเป็นท่อตรง
อ๋อ เนี่ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะส่วนท่อที่เป็นท่อ
อ๋อเนี่ยเป็นช่องนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนท่อที่เป็นท่อนำความร้อนเข้ามาจะเป็นท่อเฉลียง
ท่อเฉลียง
เฉียงเพราะว่ามันจะทำให้ควันไม่เข้าสู่เราตรง
อ๋อครับ อ๋อ แล้วท่อที่อยู่ตรงนั้นนะครับ เป็นท่ออะไรนะครับ
ๆก็เป็นท่อควันเหมือนกัน
เป็นท่อควันเหมือนกัน อ๋อ แล้วก็มี มี มีช่องตรงนี้ด้วย มีช่องตรงนี้ด้วย
มีช่องน้ำด้วยค่ะ
ช่องน้ำเหรอฮะ
ใช่ ช่องน้ำช่องควัน
โอ้
นี่ก็มีช่องน้ำเหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็ด้วยนะฮะ เป็นช่องน้ำ
ใช่มีช่องระบายควัน
อ๋อ
แล้วข้างนอกก็จะเป็นส่วนที่เปลี่ยนเสื้อผ้า ของชายและหญิง
ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ ไปตรงนี้จริงๆต้องเข้าทางนู้นแต่ว่าเราเข้าทางนี้แล้วเดี๋ยวเราย้อนออกไปเลยดีกว่า
เขาออกไปตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้นะครับที่ บัวเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ จะเป็นของชายของหญิงนะครับ ก็คือเขาบอกว่าเขามันมีการแยกกันอยู่แล้วฮะ แยกกันชายหญิงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง
อ๋อ
ไฟ
อ๋อ เขา เขาจะมาสุมไฟตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็มีความเป็นแบบอินโดยูโรเนียนหรือว่าเป็นเปอร์เซียที่ทำ
อื
เมื่อก่อนเขาจะสันนิษฐานว่าเป็นอาบน้ำเย็นกับอาบน้ำร้อนจริง
ม อ๋อ ก็นั่น นั่นก็แสดงว่าห้องนี้มันถูกใช้งานมาตั้งแต่สมัยที่พระอากามูฮัมหมัด
ๆยังอยู่ค่ะ
เคยมาอยู่ที่นี่ก่อน เขาก็ใช้งานตรงนี้มาก่อน
ใช่พร้อมกับบ้านหลังนี้ค่ะ
อ๋อ ฮะ ฮะ เตอร์กิสบาร์ นะครับ ถ้าเทียบกันแล้ว ก็คงจะประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็น จุดที่เป็นมุมมองใหม่นะครับ ที่มีการ ขุด เอ่อ ขุดดินขึ้นมาแล้วก็ได้พบ
ใช่ค่ะ
จุดใหม่ครับ ที่เป็น ที่เป็นส่วนประกอบของที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องครัวใช่ไหมฮะ ห้องครัว ห้องอาบน้ำนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ ก็อยากจะให้มา แวะ ถ้ามีโอกาสได้แวะมาที่บ้านวิชเยนทร์นะครับ ก็ลองมาดูจุดตรงนี้ครับ ก็จะเห็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาดูนะคะวิวัฒนาการในสมัยนั้นคือบางครั้งก็เหมือนกับเมื่อวานนี้เอง ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ที่นี่คือบ้านวิชเยนทร์ครับ โอเคครับ HiddenAyutthaya นะครับ ก็ปิดทริปพิเศษลพบุรีนะครับ กับบรรยากับท่านอาจารย์ฉันทัศน์เพียรธรรม และก็ผู้ที่สนใจศึกษาประวัติศาสตร์ทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็ รู้สึกดีใจนะครับที่ เราก็ได้มีโอกาสมาเปิดโลก เปิดมุมมองใหม่กับนักค้นคว้าประวัติศาสตร์ท่านอื่นๆนะครับ เราก็ได้เห็นมุมมองที่แตกต่างแล้วครับ แล้วก็เราก็อาจจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็HiddenAyutthayaในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ คงได้มีโอกาสไปเที่ยวทริปแบบนี้อีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ